สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้จะพา เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube มา ชมทีมงานรถห้างๆครับผม รถห้างรถห้างครับ รถใหม่ป้ายแดงแกะกล่องจากห้างเลยนะครับ ทีมงานวิเชียร พืชผลนะครับจากจังหวัดสระแก้วนะ โอ้โห นี่ครับ เป็นบ่อแรกนะครับทีมงานนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นำเสนอทีมงาน ของ น่าจะเปาวิเชียรนะ ก็ ทักทายเจแล้วครับ บอกว่าทีมงาน มาจากสระแก้วครับผม ใช้รถห้างอย่างเดียวครับไม่มีรถอู่ นะ นี่ครับ ฮีโน่ สวยครับสวย มาดูรถใหม่นะทำงานนะครับ สุดจัดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูใกล้ๆนะครับ ใช้รถขุดแคทเทอร์พิล่า สามสองศูนย์ ดี ครับ ไปแล้วคันนี้ วิเชียรพืชผลนะครับผู้ใหญ่ตุ๊กตา ฮีโน่ โดมินิเตอร์ครับผม โดมินิเตอร์นะครับ เป็น รถบรรทุกรุ่นใหม่ครับ ของทางค่ายฮีโน่ครับ กระบะไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นกระบะของอะไรนะครับ ของ สามมิตรหรือเปล่านะ โอ้ แคทเทอร์พิล่าคันนี้นี่ ขุดลงลึกเลยทีเดียวครับผม ระดับความลึกน่าจะประมาณ อ่าสี่เมตรห้าเมตรได้นะ ความลึกของคิวดินนะครับ สามสองศูนย์ ดี ทู ขึ้นแท่นแบบนี้ขุดง่ายนะครับขุดง่าย ทีมงานผู้ใหญ่ตุ๊กตานะ มาจากสระแก้ว เอายังไงติดตามทีมงานนี้ด้วยครับ ใช้รถ จากบริษัทโดยตรงนะครับ เป็นรถห้าง ฮีโน่โดมินิเตอร์ ซีรีส์ห้าร้อย สวยสวยสวยครับสวย สุดจัดเลยครับทีมงานนี้ ทีมรถขุดก็มาหลายค่ายครับ มาหลายค่ายมาหลายเจ้า มา อยู่ตรงนี้แหละครับ หลายยี่ห้อหลาย หน่วยงานนะครับผม ก็ทอยดินขึ้นจากบ่อนี่แหละครับ จุดตรงนี้เป็นจุดของทีมงานวิเชียรพืชผลนะครับ นำโดยผู้ใหญ่ตุ๊กตานะครับ แล้วก็ทีมงาน มีรถขุดมาอยู่คันเดียวครับผม ไปดินนะครับ แซด สามสองศูนย์ ดี นะครับ ไอ้ดำทั้งหมดกี่คันครับนี่ หกคันเนาะ สิบล้อจะมาอีกชุดหนึ่งใช่ไหม อ๋อสิบล้อมาแมคโครก็ต้องมาไหม อ๋อ นี่แหละครับทีมงาน ผู้ใหญ่ตุ๊กตา ทีมงาน วิเชียรพืชผลนะเอา ก็ มีหลายชื่อเหลือเกินนะครับไม่แน่ใจว่า <laughs> ทีมงานไหนนะ เอาเป็นว่าเป็นทีมงานวิเชียรพืชผลกันแล้วกันนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดหกคันนะครับ ฮีโน่โดมิเนเตอร์ ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ สวยเหมือนกันนะเอามาทำเป็นดัมใน สุดจัดเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับใครทราบก็เม้นกันด้วยนะ แต่ว่าขึ้นบอนี่สบายๆเลยทีเดียวนะครับ สบายมาก อ่ะเดี๋ยวเรามา ทักทายเท่าแก่หน่อย ครับเท่าแก่ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ รู้สึกว่าจะห้าโมงแล้วนะ ศูนย์บัญชาการครับ เอาสวัสดีอีกครั้งครับ <laughs> สวัสดีครับนายเจ้าแก่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ไปดูทีมงานมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ตกลงเป็นผู้ใหญ่ตุ๊กตาเนี่ยเป็นชื่อใครครับนี่
ชื่อเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อชื่อเจเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าวิเชียรพืชผลนี่
เป็นชื่อของพ่อ
เป็นชื่อของคุณพ่อนะครับ
ใช่ค่ะก็มัน
ต้องขออนุญาตนะเจ้าแก่ ได้ถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ได้
เห็นแต่กันดิกามา เชเวแถวนี้เรื่อยเลย
<laughs> ใช่ค่ะนาฬิกาพ่อ
นี่ครับ อยู่สระแก้วนะครับ
ใช่ค่ะสระแก้ว
อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอตาพระยาค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะตาพระยา
ครับใกล้ๆบุรีรัมย์นี่แหละ
ค่ะ
นี่ครับโอ้โหแม่ครัว
แม่ครัวแม่ครัว ไม่กลัว
นี่คือศูนย์บัญชาการเลยครับตรงนี้
แหล่งรวมอาหาร
กะว่ากี่วันครับ มาอยู่เป็นเดือนไหม
เดือนครึ่งได้ไหม
น่าจะเดือนกว่าครับประมาณเดือนครึ่ง
โอ้โห
ถ้าฝนฟ้าไม่
ถ้าฝนไม่ตกเนาะ
อ๋อครับ เท่าแกชื่ออะไรเนาะเท่าแก
ผมผมกลางครับ
โอ้
กลางค่ะ
อ๋อ ที่กลางครับผมก็ใครรู้จักก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีมงานจะจะมีมาเสริมทัพอีกไหมครับนี่ทีมงานนี่
เอ่อ
เดี๋ยวจะมีชุดสิบล้อ
น่าจะสิบล้อน่าจะลงโซนทางโน้นครับ
อ๋อครับตรงนี้ทอยดินน่าจะสูงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ แต่พื้นที่ตรงนี้น่าจะขุดหมดนะ
ขุดหมดครับ
อ๋อครับ มีหกล้ออยู่หกคันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ของตัวเองทั้งหกคันเลยไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
โห แสดงว่าเครดิตดีเนี่ยออกได้ เนาะ
<laughs> ไม่ธรรมดา
นี่ครับเลือกเล่นหกล้อของตัวใหม่เลยเนาะ
ครับ
ไม่นิยมพวกของแถวอู่แถวอะไรไหมแถว แถวบ้านผมเขาเล่นกันอ่ะ
อ๋อ รถ ประกอบอ่ะแล้ว
ขับรถประกอบอ่ะ พวกรถนำเข้า
ยังว่าเราก็ยัง
ความชอบเนาะ
ความชอบความ
เป็นความชอบส่วนบุคคล
ใช้งานกลัวมัน
เนาะ
<laughs> ไม่เหมือนรถใหม่แล้วยังไง
เออครับรถใหม่มันยังไงมันก็โอเคเนาะ
ครับ
ประกันอะไรมันก็
ใช่ครับ
ประกันกี่ปีรุ่นใหม่ผมไม่เคยรู้เลยว่า
ประกันมันห้าปี
ห้าปีห้าปี
ห้าปีเลย อืม
ก็ประกันเป็นบางอย่าง
ครับ
ครับ
เครื่องเครื่องเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สองร้อยสิบครับ
สองร้อยสิบ
ใช่ครับ
อืมคมเร็วแล้ว
ครับ
โอเคเลยแรงแรงมากครับ เอ๊ะเห็นเห็นพี่กติกาเขาเห็นว่ารถไถมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะอยู่นู่นแหละ
อ๋อใช่ค่ะกำลังดันอยู่
นู่นใช่ไหมคันใหม่
ใช่ใช่
ครับ
เอามาใหม่เลยครับ
ใช่ครับออกมา
ปกติ
งานนี้เลย
เอามางานนี้เลย
เอามางานนี้เลยส่งหน้างานนี้เลย
ใช่ คันเดียวมันดันไม่ทันเลย
ถ้าไม่ทันเนาะโอ้โห
ก็เลยออกมา
เอ่อดันนี่คือขุดแล้วต้องเคลิ่งข้างบนด้วยเหรอครับ
ใช่
ใช่ครับคือความสะดวกเราเทดินไง
อืม
จะได้ที่ทิ้งดินสะดวกขึ้น
อ๋อถึงว่าบางทีบางเจ้าเขาเขา ขุดเสร็จก็ต้องขึ้นไปเคลียร์ข้างบนเนาะ
ใช่ <laughs> มันถ้าใช้แมคโครมันยังไงมันก็เปลืองกว่ารถไถ
อ่า อ่า ครับ
ครับ
มันต้องเคลียร์ให้ให้ทิ้งที่ทิ้งใกล้ที่สุดอะค่ะ
โอ้ออก
ทิ้งไกล
ออกมาเพื่องานนี้โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
ใช่
ดีครับ โอ้ ได้มา <laughs> โอ้โหมากี่วันแล้วครับนี่
นี่จังเกือบสองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์ เกือบสอง
ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด สิบกว่าวันสิบกว่ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดอะค่ะ
นี่ครับ มาแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่ใช่
นี่คือกองทัพเลยนะนี่ โอ้โห นี่ครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณไปยังเท่าแก่กับเจ๊ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ยังไงก็ ฝากฝากช่อง YouTube เล็กๆด้วยนะ
ได้
ช่องอะไรนะคะ
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
อ๋อโอเคค่ะ
อืม ครับ
ไปกดติดตาม
ก็
ไลค์กดแชร์
ได้แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับใกล้ๆบ้านเราตรงนี้แหละ
ครับ
เราข้ามถนนไปก็ถึงบ้านเราแล้ว โอ้โหมันน่าจะอยู่กันอีกหลายวันเนาะ
ครับ
คงจะได้เจอกันอีกนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อฝนตกที่ผ่านมานี่เนาะ จอดเนาะ
จอด
จอด
จอดจอดมันมัน
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้จอดเท่าไหร่
ไม่จอดไม่นานเนาะ
มันไม่ถึงกับจอดทั้งวันอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ช่วงเช้าหน่อย
เช้าก็ดันทางแล้วก็วิ่งสายๆก็วิ่ง
อ๋อทำงานได้นะครับผม ก็ฝากทีมงานยังไงมีงานอะไรก็โทรติดต่อได้นะครับ
ครับ
อยู่หรือว่าไป ทุกที่เลย
ก็ไปทุกที่ครับขอ
ไปทุกที่เลยค่ะ
อ๋อรับ
ถ้าว่ามีงาน
ขอให้มีงาน
รับมีรับงานแถวสระแก้วได้ไหมงานเคลียร์ลิงงานอะไรเนาะ
ครับ
บางที เอฟ ซี ที่ติดตามอาจจะรู้จักนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ชื่ออะไรนะเอ่อ
อันนี้พี่กลางค่ะ
พี่กลาง
ค่ะ
ครับแล้วก็
เจตา
เจตุ๊กตานี่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยบ่
ใช่ค่ะผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โห โอ้ สุดยอดเลย <laughs> เอายังไงก็ ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้งยังไงก็ยังไงก็ ติดตามทีมงานเจตุ๊กตาด้วยครับนะ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวทานข้าวก่อน <laughs> ได้เมนูอะไรนี่
มื้อเย็นนี้น่าจะเป็นน้ำพริกกะปิแล้วก็หน่อโจดค่ะเขาหลังบ้านที่ตาพระยาค่ะ
วันนี้ โอ้โห นี่นะ อ๋อ
พอดี
อันนี้คือหน่อไม้มาจากบ้านเลย
ใช่ค่ะเป็นหน่อโจดมาจากบ้านผู้ช่วยผู้ช่วยเก็บมาฝากค่ะอันนี้ลูกสาวผู้ช่วยมาช่วยแกะด้วยเนี่ย
เขาเรียกว่า นี่นะ อ๋อไหนผู้ช่วย
ผู้ช่วยไม่ได้มาค่ะอยู่ที่บ้าน
อ๋อแต่ว่าเก็บมาให้เนาะ
ลูกสาวมา
เก็บมาให้ส่งลูกสาวมา
เออหน่ออะไรไม่เคยเห็นเนาะเนี่ย
เป็นหน่อโจดอะค่ะบนเขาอีด่างที่บ้านอะจะมีเยอะ
อืม
เป็นเป็นเป็นเศรษฐกิจเลยนะคะเขาขายกันโลละสามสิบบาท
แบบนี้ โอ้นี่ครับ
ของเรานี่กินฟรีหลังบ้านเรา
โอ้โหนี่เล็กๆแถวบ้านแถวบ้านนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆ
ค่ะ
อืมอันนี้หน่อโจทย์เนาะ
หน่อไผ่โจดใช่ค่ะหน่อโจด
อันนี้หลานบ่
อ่าลูกสาวผู้ช่วยค่ะ
ลูกสาวผู้ช่วย
ค่ะแล้วก็เป็นแฟนคนขับด้วยมาช่วย
ความไม่โคนะ
คนขับรถไถอะค่ะ
อ๋อแม่ แบบนี้ถือว่าได้ได้รายได้ได้ไหมรายได้เสริม อาหารฟรี
<laughs> หนูมาด้วยใจค่ะ
มาด้วยใจเนาะเออ นี่ครับ เอาไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ หามาชมกันต่อครับ จุดหมายของทีมงาน ผู้ใหญ่ตุ๊กตาครับผม อ่าไตรดินจาก บ่อขึ้นมานะครับ ระยะทางน่าจะประมาณ อ่าห้าร้อยเมตรได้นะ ห้าหกร้อยเมตรนะครับ อ่ารถไถคันนี้จัดมาใหม่ครับ จัดมางานนี้โดยเฉพาะนะครับ เอ็ม แปดห้าศูนย์สี่เฮ้ยสี่ศูนย์ <laughs> เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ครับพี่น้อง อ่า ปาด ฮีโน่โดมิเนเตอร์ สองร้อยสิบ เพราะมันเร็วใช่ไหมเนาะ สองร้อยสิบ เอาเดี๋ยวมาดูคันใหม่เลยคูโบต้า อันนี้จัดมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
สามวัน
สามสี่วันนะคันนี้ โอ้โห เออ ใส่เวทมาข้างละสองเลยครับ ไอตัวเก่านี่ใช้ของอะไรนะ รุ่นเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันครับ
อ๋อ ตัวเก่าก็แปดห้าครับ ตัวใหม่ก็แปดห้าแสดงว่าถูกใจรุ่นนี้นะครับ มาแล้วครับ รถเท่าแก่หมดทั้งหมดเลยวะ
ทั้งหมดเลยครับ หกคัน
หกคัน เอาเดี๋ยวมาดูขุมพลังของ โดมิเนเตอร์ใหม่หน่อย อ๋อโอ้โหจม สภาพดินนี่ยังไม่แน่นนะครับ เอียงข้างแล้ว มาดูว่าจะไปได้ไหม ดินค่อนข้างเหนียวครับ เอาขึ้น โอ้เจ๋วเลย โอ้ ดำเลยเหรอพี่ ยาวเลย เอาเดี๋ยวให้ชมคันสุดท้ายครับ นี่คือ ทีมงานวิเชียรพืชผลนะครับนำโดยผู้ใหญ่ตุ๊กตา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เอามาให้พี่น้องได้ ชมรถดำสวยๆนะครับรถดำ ใหม่แกะกล่อง ฮีโน่ โดมินิเตอร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ ฝากทีมงานรถดำสวยๆทีมงานผู้ใหญ่ตุ๊กตาใจดีนะครับ อ่า แล้วก็ เพื่อนร่วม เส้นทางรถบรรทุก ทุกคนทุกท่านนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ